โอสวันนี้คุณก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งสนุกเกอร์ก็จากคลิปที่แล้วที่ผมได้ไปเล่น The Strongest Battleground ก็ได้มีคนคอมเมนต์เนี่ยมาหลายคนมากๆเลยนะว่าพี่ครับพี่ครับ map Rogue Demon มันอัปเดตแล้วครับพี่เล่นให้ผมดูหน่อยสิครับจุดที่น่าสนใจในการอัปเดตในครั้งนี้เนี่ยนั่นก็คือการ rework map นั่นเองซึ่งก็ถือว่าทำออกมาได้สวยพอตัวเลยล่ะขึ้นชื่อว่า Rogue Demon เนี่ยมันก็ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเหมือนกันกลับมาเล่นในรอบอัปเดตใหม่เนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมฮะใช่โลกเอ๋อเนี่ยเยอะเหมือนเดิมเลยและแต่ละตัวเนี่ยบอกได้เลยนะว่าโคตรนัวเอาข้าวเหนียวมาจ้ำได้เลยอะแจ๊บๆก่อนจะไปดูกันเนี่ยผมก็ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์ให้ผมกันสัก200ไลค์จะได้ไหมผมคิดว่ามันไม่ยากเกินไปหรอกนะและถ้าทุกคนกดไลค์กันแล้วเนี่ยงั้นเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าอย่างแรกเนี่ยผมจะให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสไปที่พ่อหนุ่มเสื้อฟ้าคนนี้โดยตัวที่เขาเล่นเนี่ยก็จะเป็นอากาสะส่วนตัวที่ผมเล่นเนี่ยก็คือปราณสายฟ้าของเซนิสึและก็อย่างที่เห็นเลยฮะคือฟอร์มการเล่นของผมเนี่ยมันตกไปเยอะเลยฮะหลังจากไม่ได้เล่นมานานแล้วก็ตามที่เห็นฮะใช่ผมสู้มันไม่ไหวผมก็โดนมันใส่ยับเลยฮะแพ้เลยแต่ก็นั่นแหละคือการแพ้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะคือใครๆก็แพ้ได้นะแต่ประเด็นคือเขาดันมาเต้นใส่ผมซะได้ไงอยู่อย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วดันมาบัฟให้ผมเข้าสู่โหมดจริงจังแบบ 300% แบบนี้มันก็หวานเจี๊ยบผมสิครับใช่ผมหยิบฮันทินงูมาเลยหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ภาพมันบรรยายแล้วกัน มาเต้นใส่แบบนี้เนี่ยบอกได้เลยนะว่ารอดยากและทำไมศพมันต้องดิ้นแบบนี้ด้วยวะเนี่ยไม่เคยคิดอาฆาตแต่ก็ไม่พลาดที่จะเอาคืน เฮ้ยแล้วเดี๋ยวมันจับอะไรวะน่ะเฮ้ยพี่ผมขอโทษพี่ผมไม่ได้จะจับปีโป้น้อยของพี่สักหน่อย ว้าวทุกคนเขากลับมาทวงปีโป้น้อยของเขาคืนแล้วว่ะโหและใช้ตัวเดียวกับผมด้วยไงเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยโชว์ให้เขาดูว่าการเล่นฮันทินงูจริงๆเนี่ยเขาเล่นกันยังไง ถึงเขาจะสวนผมได้เนี่ยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่ดีเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่สามารถเอาชนะผมได้อยู่ดีมูฮ่าฮ่าฮ่า แล้วคือเขาก็มาร้องว่าผมเนี่ยสแปมทั้งหมดแล้วตอนที่ผมทำ combo รัวๆใส่เขาเนี่ยอันนี้มันสแปมทั้งหมดตรงไหนเนี่ยโหทุกคนมันมาแล้วทุกคนผมกลัวจังเลยอะ ผมจะรั่วเลยอ่ะทุกคน คือเขาไล่ให้ผมเนี่ยไปเล่นตัวละครอื่น ผมก็เลยถามเขากลับไปว่าทำไมผมจะต้องเปลี่ยนล่ะ เพราะว่าคุณก็ใช้ตัวเดียวกับผม หลังจากผมพิมพ์แบบนั้นไปเท่านั้นแหละ มันถึงกับดิ้นไม่หยุดเลยฮะ คือตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มที่จะคุมสติตัวเองไม่ได้แล้วนะ ดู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 มือสั่นหมดแล้วมั้งน่ะ ผมก็เลยขู่เขาไปนะว่าผมเนี่ยจะ report เขาเพราะว่าเขาเนี่ยใช้คำพูดที่ไม่สุภาพ เฮ้ยมันเป็นอะไรอะทุกคน มันดิ้นไม่หยุดเลยอะมันจะจริงจังกับเกมอะไรนักหนาเนี่ย แต่โทษทีนะพอดีว่าผมเนี่ยไม่ได้แค่ขู่อย่างเดียวอะคือผมทำจริงด้วยไง ก็วิธีรายงานก็ง่ายๆเลยฮะ เราก็แค่เลือกชื่อของเขาฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่หัวข้อว่าเขาเนี่ย swearing หรือว่าสบถด่านั่นเอง และหลังจากผมรายงานเขาเสร็จเนี่ยเขาก็ได้พิมพ์ในช่องแชทมานะว่า ผู้พัฒนาเนี่ยควรจะ nerf เจ้าฮันเทงมูได้แล้ว เพราะว่าผมเนี่ยใช้ฮันเทงมูเยอะเกินไป ไหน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 อาการมันเป็นยังไงบอกหมอสิ โอ้โห ฟังจากเสียงเนี่ยรู้ได้เลยนะว่า โล่ง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมได้ไปพบเจอมา คือเริ่มต้นมาเนี่ยผมยังไม่ได้ทันทำอะไรเขาเลยนะ เขาเดินมาเปิดผมแบบห้าวๆเลย อุตส่าห์ให้เกียรติมาเปิดกันถึงที่อย่างนี้เนี่ยผมก็ต้องสนองให้เขาสักหน่อยแล้ว และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้กลับมาแก้แค้นผมตาม step Rogue Demon น่านแล้วมีใช้ปราณสายฟ้าเหมือนกับผมซะด้วย สมัยนี้การตีติด combo มันเป็น meta หรือไงฮะ เอาแล้วผู้ป่วยมาอีกตัวหนึ่งแล้ว และหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เกิดการดวลของสองผู้ใช้ปราณสายฟ้า ใช่ฮะ คือการต่อสู้เนี่ยมันสูสีกันมากเลยฮะ คือแต่ละคนเนี่ยฝีมือไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลยนะ แต่ในตอนนี้เนี่ยผมว่าผมเริ่มจะแย่แล้วนะ คือตอนนี้เนี่ยเลือดผมมันจะหมดอยู่แล้วอะและในตอนที่เลือดของผมเนี่ยกำลังจะหมดลงไป สิ่งนี้เนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้น ใช่ฮะ คือผมพลาดท่าโดนเขาโจมตีใส่จนเลือดเหลือ 0%แต่ตัวผมเนี่ยมันกลับไม่ตายเว้ย เฮ้ย มึงโกงความตายปะเนี่ยไอ้สนุก และในจังหวะที่ผมฆ่าเขาได้เนี่ยเขาก็ได้กดออกเกมหนีผมไปแล้ว มันพอจะเป็นไปได้ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยจะกดไลค์ให้ผมสัก 200 ไลค์ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนช่วยกดติดตามผมไว้ด้วย และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เย้